อย่าอย่า
ลุงเปิดเด้ลุงเปิดเด้ลุงเปิดเด้
เอ้ย สัตว์ไอ้เหี้ยพี่ พอ
จำมะเมงูครับอยู่ในอยู่ในพุ่มไม้แต่ อืมอืม
โอ้ยลุงไม่ต่อยเลยเฮียเอาเด้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อุ้ย เออเออ
เอาหน่อยลุงเอาหน่อย
เออเออ
เอาเด้ ลุงเอาหน่อยเด้ลุงเอาหน่อยเด้ลุงเอาหน่อยเด้ โอ้ยลุงไม่ต่อยเลยอะลุงไม่ต่อยเลยลุงอะ ลุงไม่ต่อยเดี๋ยวเด้โอ้ยไปต่อดิวิ่งต่อดิไปต่อเลยใครต่อไปเลย ไปวิ่งมาเลยวิ่งบวกเลยวิ่งบวกเลย โอ้โหเก็บคนเดียวก็ได้สองสามคนนะเฮีย เอาหน่อยไอ้เกียร์หน่อยเด้ไอ้เกียร์หน่อยเด้ ไอ้เกียร์หน่อยไอ้เกียร์หน่อยโอ้โหคนเดียวแม่งปิดมาเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  มันต่อเนื่องอย่างวะต่อเดต่อเดไปเด ไอ้เหี้ย <laughs> ลาบคาบวะ ไปไป เออเอาเด้เอาเด้ เอาหน่อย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  เอาหน่อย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  เอาหน่อยเอาหน่อยเด้เอาหน่อยเออเอาหน่อย เอาเด้เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เอาเด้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 เอาเอ้ เอาเด้เอาเด้แลกหมัดไปแลกหมัดไปอย่าแลกไม่ดีอย่าแลกอย่าแลกแลกไม่ดีเออน็อกสองน็อกสองเอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย น็อกสองเอาคืนหน่อย เอาเด้เอาเด้ลุยลุย หนึ่งสอง ไปเด้ไปเด้ อุ้มศพก่อน เอาเด้จนทานจนทาน เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาคืนหน่อยเด้จนทานเอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย เออ ไอ้เหี้ยสองน่าจะสองสองมั้งวะ สองสองปะ เว้ยเอ้ยสวนหน่อยสวนหน่อยจะทัน สวนหน่อยเออเอาเด้สวนหน่อย ไปเดไปเดอีกตัวเด้ลุยลุย ไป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  ไปเดใครเอาต่อ วุดไป วุดเอามันวุดเอามัน ไม่ต่อยเก่งทุกคนเลยเฮีย เอ้ยเอ้ยหลุดหลุด เอ้ยไปไกลหน่อยไปไกลหน่อยอย่ามาใกล้เอ้ย โหมันต่อยเก่งทุกคนเลยเหรอ
มึงมึงต่อยยังไงนมเย็น เป็นรัดบอลดีกว่า ถ้ามันต้องมีโอกาสด้วย
อยากจะร้องจริงอยากจะร้องบอกว่ามันแม่งแม่งมาโคย ไปเดไปเด องเราคือกัน sorry sorry เอาใหม่ sorry เอาใหม่โทษโทษ
เดี๋ยวดิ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 
sorry sorry โอ้เราตายกี่ศพแล้ววะสามสามศพแล้วสามศพสี่ศพว่าสี่ศพแล้วมันตายอีกคนนะหนึ่งสอง สามสามเอ้ยยังตามได้อยู่ ไปดิไปดิต่อดิไปต่อดินะไอ้อีเดี๋ยวอีกเลย
อ๋อ
อืม อืมอืม เฮ้ยสบายอยู่ เอาดิเอาดิต่อดิต่อดิ ไปดิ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  เดี๋ยวอุ้มให้ ไอ้อุ้มเดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มเอง
โอเคครับผมโอเค
เอาเฮียละ
โอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ
ศพน่าติดมืออยู่มั้ง
ติดครับติดติด
โอเค
เอาวอจะไม้ไหนครับ
เอาดิเอาดิ
เออเอาเดเอาหน่อยขนม
เอาดิ
คนต่อยเป็นคนต่อยเป็นต่อยกัน
เออ
เออ
ให้ขนมคนต่อยไม่เป็น
เออให้คุณให้คุณผู้หญิงเล่นด้วยก็ได้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ซีเรียสครับ
ฮะ
มันสิบเอ็ดสิบเอ็ดครบแล้วไง
เป็นฮะ
พี่พี่พี่จะต่อยผู้หญิง
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะเล่นเล่นได้ครับเล่นได้
โอเคโอเค
เออคุณผู้หญิงเล่นเล่นได้นะครับไม่ไม่ซีเรียสนะฮะเล่นได้นะลงมาเล่นได้นะ
พี่จะต่อยผู้หญิง ไม่ใช่พี่ชายพี่จะต่อยผู้หญิง
โอเคค่ะ
พี่คิดยังไงเนี่ยครับ
ผู้ชายเหลือกี่คนวะสอง สองสี่สี่เหลือสี่คนพวกเราอะ ไปดิไปดิไปดิ
พวกมันเหลือกี่คน
ลุยขนม
เออ
โหดูดิเราเหลือสี่มันเหลือเท่าไหร่ดูดิ <laughs> อย่างเยอะเลย ไปก็สี่เองเราไปกี่คนแล้วอ่ะ สอง สองเอ่อ
ผมขอไปร้านบอสเองผมขอไปร้านบอสเอง
สี่ โอ้โหดูกี่คนวะ ขนมสู้มันขนมขนมสู้มัน ไปดิไปดิ ไปพี่ปิดเองพี่ปิดเองไปเลยไปเลย
ไงนี่ไงรอนี่ไงเป็นลองร้านบอสก็ได้
เอาเด้ หนึ่งเออไออ๋องอ๋องเอาเด้เอาเด้อ๋องเอานะอ๋องก็อยู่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 นะ
อันหลุดอ่ะหลุดอ่ะ
อ๋องก็อยู่นะเอาเด้เอาเด้เอาเด้อ๋องไม่โหดหรอวะไอ้เหี้ย ก็มาเด้ ก็มาเด้ก็มาเด้ ก็มาเลยเอาอ่าอ่าเอาไงก็มาเด้เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เออ
เอาเด้ เอาเด้เออไออ๋องเออเอาเด้ไออ๋องเก็บสองเลยอ๋องเก็บสองเลย
เออ สวย double kill เลยนั่นน่ะ
อ๋องเก็บไปหมดอ๋องอ๋องเก็บไปหมดอ๋องเออ
เออเออไอ้เหี้ยถือร่มเนี่ย
เออเออ สัตว์ไออ๋องโหดแต่วะ
โอ้ย เออ
สัตว์อ๋องโหดแต่วะเออเอาเด้ เอาเด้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 
เอาดิเอาดิ
มาค่ะต่อต่อเลย
ที่ตัวเฮียมัน
ฮัลโหล
คือ
เอาไง
ผู้หญิง ไปไปใครใคร
เฮ้ยอ๋องเก็บสองว่ะ
เอ้ ยเก็บสองว่ะ double kill triple kill ไหม โอ้ยเอาเลย triple
<laughs> ไปเด้ไปเด้ไปเด้ ไอ้เหี้ยเหลือสองคน เหลือหลายคนอยู่อะ เออเอาเด้
เออ
เอาเด้เอาหน่อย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 เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย สู้หน่อยสู้หน่อย
หวน
โอ้ยเหี้ยต่อยเขาหน่อยไอ้สัสต่อยเขาหน่อยไอ้เหี้ยต่อยเขาหน่อยเออ
เออ
เออไอ้เหี้ยเอาเขาหน่อยเอาเขาหน่อย โอ้โหเหี้ยกูต้องเก็บอีกสองใช่ไหมเนี่ยสองสามวะสามไอ้เหี้ยเก็บสองหรือสามวะ พี่ต้องเก็บอีกสองอ่ะไอ้เหี้ยไหวปะ เอาจริงละ เอาเด้ เอาเด้ เฮ้ยนายกมานายกมา เฮ้ยเอาเด้ เอามันเอามันเอามันเอามาหน่อย โอ้ยโอ้ยไม่ต่อยเลยไม่ต่อยเลยเอามันเอามัน
มีกี่คนวะเนี่ยของเราหนึ่งสอง
เหลือหนึ่งคนเหลือป้าคนเดียว
โอ้โห
เฮ้ย
สองคน
มันเหลือมันเหลือกี่คนวะ
สองคนหรือเปล่า
เออเสือของสุดท้าย
โอ้ย ไม่ใช่สองอะ
เอาปลาตาป้าแล้วปะ
ฟ้ารู้สึก
โหยเหี้ย โอ้โห นำมาเจอคนโหดก่อน